มาแบบ ว้าวุ่นเลยนะ 2-4 กับว้าวุ่นเลยเดี๋ยวทีนี้
2-4อยู่บ่เย็น
2-4ก็ว้าวุ่นเลยทีเดียว
24หรือ22ป๊าดหลายแท้
เอาเลย
มีตัวลงแล้วเด้อ
เอาลงครับพี่
อยู่นำเรานี่ล่ะ อย่างแรกบ่หาหยังคือหาปืนเลยอย่าง ในกระเป๋าสาม
ใช่แล้วมันอยู่ใช่ละ อยู่ตารางวะ
อือนะ
รอพี่ก่อนรอพี่ก่อน
นี่กระเป๋า สาม
Watch out!
มา
นี่บอกว่ารอกัน
ฮะ อยู่ห้องเชียบ
โอ้ไปก่อนแน่นะ ตอนนี้มันไม่ใช่
เจ็บอยู่ นอกไป
ตอนนี้ไม่ใช่เย็นเนี่ย
อยู่ตาราง อยู่ลงไปเนี่ย
อยู่คาเฟ่เทีย ตอนนี้หนูอยู่คาเฟ่เทีย เขาจะรู้จักไหมว่าคำว่าคาเฟ่เทียคืออะไร เออ
คาเฟ่เทเรียคาเฟ่เทเรีย เนี่ย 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 มา ไม่ ฉันจะกดโดดทำไมอ่ะ เอ๊ะไม่มีตัวเครื่องวะ เอามัน หอดาดฟ้า แนว ชั้นสองดีกว่า เก็บของฮะเก็บของ พี่ อูซี่พี่ไม่เอา เอาลูกเขาวะ ลูกเขาอ่ะ หาของดีกว่า
โอ้คือว่ามีของแต่งปืนได้ว่าซื้อของแต่งปืน M4 บ่เป็นแหม
<laughs> ขาดยัง
โอ้ยขาดถ่ายซื่อๆ
อ๋อ
ถ่ายบ่มีขาย
ไม่มีชายเลย เดี๋ยวเรียนหาแป๊บนึง
เดินหากลัวแล้วเนี่ย
เอาที่เรามาเอาหน่อยนี่ไหม
เนี่ยอะหน่อย
ถ่ายฟู
อยู่ไส
อยู่น้ำอายเนี่ย
ใจเย็น
มาเอาท้ายกับพี่น้อง
โอ้โอ้ดูเดือดดูเดือด อยู่ไสเหรอมาไหม
โอ้โถง
Watch out! Watch out!
โอเค
อยู่นี่
โอเคโอเค
โอ้
อ่ะ แถม อุ้ย เราก็ค่อยเข้าไป เปิดไว้เราดู น็อก ตายเนาะ อีกสองตัว โอ้นั่นเฮ้ย
Help!
เข้าลงมาเข้าลงมา
Watch out!
เข้าลงมาเข้าลงมา โอเค
Watch out!
โอเคโอเคมาแล้ว
Marked a location.
อย่าเพิ่งมานะ ยับของห้องเด้อ
Thank you.
เอาเขา แล้ว
Watch out!
ตายแล้วเว้ย รางวัลแดง เขาในบ้าน อุ้ย โอ้โห เขาพี่โอเค ยับเข้ามาลงยับเข้ามา ก็ที่ดากถึกระเบิดเข้า
Thank you.
อย่าพาด้วยอย่าพาด้วยสวนพร้อมกัน มันแม่นมันแม่น ทำไมตีนอยู่เรื่องบ่วะ บ่มีระเบิดที
Help!
เฮ้ย ไม่ใช่ล่ะ ใครมา
บ่ได้อยู่ บ่ได้อยู่เทิงมันอยู่นั่น
อยู่เทิงบ่แม่นบ่
Thank you.
ยิงเทิงบ่มี
โอ้ยมันอยู่ไสก่อนล่ะ เดี๋ยวเข้าห้องว่าห้องเขา
Watch out!
สโมกปิดหน้าประตูนี่ มันกำลังนอกโอ้เสียดายเลยว่ะ ระเบิดมาแล้ว
Thank you.
เก็บเลย อยู่ห้องหนึ่ง มันเรียรายตัวอยู่ ดับ ดับ อยู่สิอีก
ผู้หนึ่ง
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ข้างล่าง
อ่ะ รอ อุ้ยระเบิดเว้ย
ข้างล่าง ข้างล่างข้างล่างเฮานี่
เขาจะจุ่มกันเลยเด้อ ถือระเบิดเขา ชนะอู้
Awesome.
อี นี่ มาฉลองกันหน่อย เฮ้ยนอกแล้วนอกอีก
Victory belongs to us.
โอ้โหกว่าจะได้กินไก่นะครับพี่น้อง ตายแล้วตายอีกตายแล้วตายอีกนอกลงแล้วอีก
Victory belongs to us.
ดี ดีที่เด็กคุณนายฝนซุปนะฮะ ว่าสนิทตาย เก็บเสียจริงอยู่สองเสีย ดมดากไหมดมดาก ขอดมดากหน่อยเก่งจังเลยเก่งจังเลย ปูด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  <laughs> โอ้ยอีกดอกหนึ่งอ่ะปูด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 โอ้โหโหดมากเลย อีกสักดอกสิ สีทีทีทีโอ้ย โหดเกินปูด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  โอ้ยโอ้ย เมื่อยใจน้ำเจ้าของ